โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิรปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกขตปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชินินทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาหาสมิทาโสวา พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตสเม พุทธาสาหังนิยาเทมิ สารีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธเสวาสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวาเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตัวจยันตัง การันตเรสังวริตุงวพุทเท หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ หันธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมาเสสวาคาตตาทิคุณโยควเสนะเสยโย โยมัคคปากปริยาติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมาสาหาสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตสเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสารีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิธัมมาเสวาสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุวจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อานุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ